สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม เอ เอฟ นะครับ รอบนี้ผมก็จะมาทดสอบปืน FR-F2 Gen สอง นะครับผม Power ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าและแรงถีบกลับก็เท่านี้นะครับ น้ำหนักประมาณนี้ แต่ราคานี่สิครับผม สองแสนสอง ครับ แต่ว่าขายขายปืนกระบอกนี้นะได้ไม่เกิน หมื่นสี่พัน นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับไปเรามาทดสอบสักเกมเลยละกันนะครับ ต่อเกมแรกเลยจะรอดไหมนะ เฮ้ย หน้ามีป่ะ ไม่ตาย เฮ้ย ตายได้ไงวะ ตายเฉยอะเมื่อกี้นี้ มาเจอตัวแน่นอน
Special point. Special Double kill.
แตกไปสองครับ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ โหสามนัดแล้วจานเฮ้ย อะไรวะ อ้าว อะไรวะ โอ้มันมีตัวปิงอะครับ ผมยิงไม่ตายให้ ปืน ปืนเราต้องสองแสนนะเว้ย
Special point.
ปืนผมอย่างแรงอะนะเฮ้ย นี่ยิงไม่ตายว่ะ เหลือเชื่อว่ะ โอ้โห โอเคยิงจากไหนวะ เซ็งจัดเลยมาเจอพวกปิง หัวร้อนมากได้ครับ อะไรวะเนี่ยงง ที่หนึ่งมันไม่ตายครับผม มันมันปิงอะครับเพื่อนหัวร้อนเลย แอบอะไร ในโกดังครับผม ตาย อย่างนี้สิ ยิงนัดเดียวหน่อยดิ โห ปืนกูตั้งสองแสนนะเว้ย โอ้ไหมหลังก็มาป่ะ ใช่ไหมในโกดังก็มีนะครับ
Special point.
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย แคบไปโอ้ไปแล้ว กูดังไม่ตาย ไม่ตายได้ยังไงวะ โอ้มันเหลือเชื่อป่ะ อ่ะ โอ้สองนัดวะครับ
Double kill.
มีฟันเลยวะ ปืนนี้มันช้าปืนนี้มันช้าต้องทำใจ อืม
Double kill.
คนนี้มันถือจริงนะเว้ย โอ้ยิงกันสองนัดตลอด คน ชุดเขามันแน่นครับผมเพื่อนๆ ดูดิดูดิดูดิ โอ้โหโคตรเยอะเลยตัวนี้ ไม่แตกครับผม เฮ้ยเราได้อันดับหนึ่งวะฟุกเฉยปะ
Headshot.
ฟุกได้อันดับหนึ่งเฉยปะ โอ้ย ไปหนึ่งตัวครับผม ซ้ายมือ
Headshot.
ชุดมันแน่น โอ้ยไม่แตกครับโอ้อะไรวะเนี่ย ออกมาดิไปไหน โอ้โหมีฟัน มันช้าเฉยหรอวะ
Double kill.
ซ้ายมือขวามือเนี่ย มาแล้ว
Headshot.
เฮ้ยหลังมาป่ะ ในโกดังครับผม โอ้อันดับสองครับ ตัว อ๋อโหก็จบไปที่เรียบร้อยครับหนึ่งเกมนะครับ ไปไปต่อเกมที่สองเลยนะครับผม อ่ะครับผมมาต่อที่เกมที่สองนะจะรอดหรือจะร่วงนะครับ อ๋อไม่ตาย ออกมาอีกดิ อ่าเรียบร้อย
Special point.
หน้าผมอะหน้าผมมา โอ้ ชุดทองเต็มลำเลยวะ อ้าวไม่ตายวะ ไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ย หลังผมใช่ไหมข้างนี่แหละ อะไร คุณก็จะมีดฟันผมตลอดเลยนะ เฮ้ย ตายว่ะ โอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์ยิงเน้นๆเลยนะครับ
Double kill.
อุตส่าห์กดยิงเน้นๆเลยเกน โอ้โห เกินไปมุมเสียเปรียบ หน้านี้จะมาผมว่าหน้านี้จะเข้า โดดเอง มันไม่มาสักที โอ้ไม่ตายหรอกครับ อะไรไม่ตายได้ไงวะ ไกลๆเห็นไหมน่ะคุณเห็นข้างหลังมันไหม แคบมาครับผม ก็แต่งตัวแล้วนะยิงไม่ตายว่ะ
Special point.
เห็นผมไหมเห็นผมไหม ในโกดังครับผม โอ้ยลอยหลัง เฮ้ย แต่งเต็มมาคนนี้ แต่งเต็มก็ช่างครับผมในโกดังนี่แหละ โอ้โห นะผมเล็งดีที่สุดนะ ตัวนี้ ชุดชุดเต็มว่ะ
Special point.
โอ้ยก็ไม่โดนครับผม
Special point.
จะออกแน่นอน ออกมาแน่นอนครับผมออกมาแน่นอน โอ้โห โหอันดับสองครับผมอันดับหนึ่งโคตรเร็ว
Headshot.
โอ้โห อ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สู้ที่หนึ่งไม่ไหวนะครับ